สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงวีคูล
The New BMW M เจ็ดหกศูนย์ e xDrive รถยนต์ซีดานหรูเรือธงจากค่ายรถยนต์ BMW ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid และระบบการขับเคลื่อนอัจฉริยะ สี่ ล้อแบบ xDrive เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะที่งาน BMW Expo ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เซ็นทรัลเวิลด์และวันนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่แตกต่างจาก BMW เจ็ดห้าศูนย์ e xDrive M Sport กันบ้าง เดี๋ยวตามปุ้ยมาเลยค่ะ The New BMW M เจ็ดหกศูนย์ e xDrive มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าที่รวมพลังงานจากแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้าได้สูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ซึ่งมากกว่า BMW เจ็ดห้าศูนย์ e M Sport ถึง แปดสิบสอง ตัวนะคะ ที่แรงบิด แปดร้อย ค่ะ และสามารถทำความเร็วนะคะจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย เพียงแค่ สี่จุดสาม วินาทีค่ะ ซึ่งดีกว่า BMW เจ็ดห้าศูนย์ e xDrive M Sport ถึง ศูนย์จุดห้า วินาทีค่ะ และที่สำคัญนะคะยังสามารถที่จะวิ่งได้ไกลถึง แปดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นค่ะ ฟีเจอร์แรกนะคะที่มีความแตกต่างกันของทั้ง สอง รุ่นที่เห็นได้ชัดเจนนั่นคือกระจังหน้ารถนะคะ ซึ่งในรุ่น BMW M เจ็ดหกศูนย์ e xDrive นะคะ กระจังด้านหน้ารถจะเป็นสีดำค่ะ แต่ในรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ e xDrive M Sport นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีเงิน Iconic Glow ค่ะ แต่ไฟคู่หน้านะคะจะเป็น Adaptive แอล อี ดี ที่ตกแต่งด้วยผลึกแก้วคริสตัลชวาลอฟสกี้เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นค่ะ และลาย BMW Individual Aerodynamic ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ตกแต่ง Dark Grey ขัดเงาลาย สาม มิติ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า BMW เจ็ดห้าศูนย์ e xDrive M Sport นะคะ และ Caliper Brake จะเป็นสีดำค่ะ ซึ่งในรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ e M Sport นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ แต่ตัวยางนะคะจะเป็นยางรันแฟตเหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะคะ แล้วก็จะมียางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังที่มีขนาดไม่เท่ากันนะคะ เป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นเหมือนกันทั้งสองรุ่นค่ะ บริเวณซุ้มล้อฝั่งผู้โดยสารทางตอนหน้าซ้ายนะคะ ก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟค่ะ ซึ่งทาง BMW นะคะ ได้มอบสายชาร์จค่ะ ให้สำหรับทุกท่านนะคะ ไปชาร์จไฟที่บ้านค่ะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลวัตต์นะคะ แต่ตัวรถค่ะจะรองรับการชาร์จอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จไฟจากแบตเตอรี่นะคะ ขนาด ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ หรือเราสามารถที่จะชาร์จไฟจาก wall box ค่ะ ซึ่งสามารถชาร์จได้เร็วขึ้นเพียงแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ แล้วก็ทีมการตกแต่งค่ะบริเวณขอบกระจกนะคะ จะเป็นวัสดุสีดำเงา Black High Gloss เหมือนกันทั้งสองรุ่นทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถัดมาทางด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ค่ะ และสิ่งที่แตกต่างจาก BMW เจ็ดห้าศูนย์ อี นะคะ นอกจากที่จะเป็นโลโก้นะคะ ที่ติดทางด้านหลังว่า เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ อี แล้วนะคะ ก็ยังมีสปอยเลอร์สีดำทางด้านท้ายรถค่ะ รวมทั้งปลายท่อนะคะ ก็จะเป็นปลายท่อคู่ทั้งฝั่งซ้ายและขวา ซึ่งในรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ อี M Sport นะคะ จะเป็นปลายท่อเดี่ยวรมดำนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ มีโลโก้ BMW ที่มีสีฟ้าล้อมรอบนะคะ บริเวณกึ่งกลางท้ายรถค่ะ แล้วก็มีกล้องมองหลังค่ะ อยู่ภายในโลโก้ด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มค่ะ ที่สามารถกดเปิดฝากระโปรงท้ายรถได้ด้วยค่ะ และยังคงมีระบบ Contact Leg นะคะ ที่เราสามารถสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนนะคะ ขณะที่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า ลิตรค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของ The New BMW M เจ็ดหกศูนย์ อี xDrive นะคะ เราสามารถที่จะกดนะคะ บริเวณทางด้านข้างของกุญแจรถนะคะ เพื่อสั่งการเปิดฝากระโปรงท้ายรถค่ะ ด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่าสั่งการปิดนะคะ ฝากระโปรงท้ายรถนะคะ จากการกดรีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ The New BMW M เจ็ดหกศูนย์ อี xDrive นะคะ มีระบบ Automatic Door นะคะ ที่สามารถกดบริเวณด้านข้างนะคะของมือจับค่ะ เพื่อสั่งการเปิดนะคะ ประตูรถค่ะทั้ง สี่ บานนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกันกับรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ อี xDrive M Sport ค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สี่ โซนนะคะ และพื้นที่ห้องโดยสารทางตอนหลังนะคะ แบบ Executive Lounge ค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหุ้มหนังเมริโนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะปรับอุ่นร้อนนะคะ หรือว่าปรับเป่าลมเย็นค่ะ แล้วก็เป็นเบาะนวดได้ด้วยค่ะ ซึ่งสามารถปรับเบาะที่หน้าจอ Touch Command บริเวณแผงประตูทั้งสองฝั่งได้ด้วยค่ะ และยังสามารถสั่งการเปิดและปิดนะคะ หน้าจอ Theater Screen ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว จากหน้าจอ Touch Command ได้ด้วยค่ะ หน้าจอ Theater Screen นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเปิดนะคะ ดูหนังจาก YouTube นะคะ หรือว่า Netflix ได้ด้วยค่ะ หน้าจอ Theater Screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับซิมรายปีที่ทาง BMW มอบให้ค่ะ เพื่อฟังเพลงนะคะจาก YouTube หรือว่าดูหนังจาก Netflix ค่ะ และสามารถ touch screen ได้ค่ะ ที่หน้าจอนะคะก็จะบอกวันที่ค่ะ แล้วก็เวลารวมทั้งพิกัดของตัวรถ รวมทั้งสามารถที่จะกดปิดหน้าจอที่ฝั่งด้านขวานี้ได้ด้วยค่ะ บริเวณตอนกลางของเบาะที่นั่งทางตอนหลังนะคะ สามารถที่จะดึงลงมาค่ะ เป็นที่เท้าแขนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะวางโทรศัพท์ค่ะ ไว้นะคะ เพื่อเป็นที่ชาร์จไฟแบบไร้สาย wireless charge ค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดขึ้นมานะคะ เป็นที่เก็บของค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทางด้านในด้วยค่ะ บริเวณแผงประตูนะคะ จะมีปุ่มที่สามารถกดเปิดด้วยระบบไฟฟ้าจากภายใน และจะมีที่ดึงที่สามารถกดดึงด้วยระบบ manual นะคะ จากแผงประตูทั้งสี่บานด้วยค่ะ และมีระบบประตูซับแรงกระแทกนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งสี่บานด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหน้ากันค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์นะคะ มือจับนะคะของ BMW M เจ็ดหกศูนย์ E xDrive นะคะ ที่เหมือนกันกับ เจ็ดห้าศูนย์ E M Sport นะคะ ก็จะเรียบไปกับตัวรถค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณด้านข้างมือจับค่ะ เพื่อสั่งการล็อกรถนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถนะคะ ด้วยระบบ Comfort Access ขณะที่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะสั่งการเปิดและปิดประตูรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ง่าย ๆ ด้วยค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าและตอนหลังแบบ multifunction นะคะ แล้วก็สามารถควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ รวมทั้งสามารถที่จะปรับเป็นเบาะอุ่นร้อนเย็นรวมทั้งเป็นเบาะนวดได้ด้วยค่ะ ซึ่งสามารถปรับเบาะนะคะ ได้ที่บริเวณแผงประตูค่ะ ที่มีการตกแต่งด้วยผลึกแก้วคริสตัลค่ะ แล้วก็มีระบบจดจำตำแหน่งนะคะ ที่สามารถ memory นะคะ ได้ สอง ที่นั่งบริเวณแผงประตู รวมทั้งสามารถกดเป็นเบาะนวด แล้วก็ล็อกรถปลดล็อกรถรวมทั้งเปิดฝาถังน้ำมันที่บริเวณแผงประตูได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M รูปแบบใหม่นะคะ ที่มีสัญลักษณ์โลโก้ M ทางด้านล่างของพวงมาลัยค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go และมี Paddle Shift เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นด้วยค่ะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถสามารถส่งข้อมูลการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางนะคะ หรือว่าความเร็วรถค่ะ ไปยังหน้ากระจกรถเพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัย รวมทั้งมีระบบ Driving Assist นะคะที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัยค่ะ Lane Change Warning นะคะ ขณะที่ขับรถออกนอกเลนแล้วไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวค่ะ ตัวรถจะทำการเตือนนะคะ ที่พวงมาลัยแล้วก็สามารถที่จะดึงกลับให้ได้นะคะ รวมทั้ง Blind Spot ค่ะ ไฟเตือนทางด้านข้าง รวมทั้ง City Brake Function เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นค่ะ สามารถที่จะสัมผัสนะคะ บริเวณรูปรถค่ะ ที่บริเวณแผง Ambient Light นะคะ เพื่อทำการปิดประตูรถจากห้องโดยสารทางตอนหน้าได้ทั้งสองฝั่งค่ะ หน้าจอ Curved Display รูปแบบใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System แปดจุดห้า ค่ะ ที่รองรับเมนูภาษาไทยค่ะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ สามารถที่จะปรับเพิ่มอุณหภูมิแอร์หรือว่าลดอุณหภูมิแอร์ได้จากหน้าจอ Curved Display นะคะ และยังสามารถที่จะเปลี่ยนสีไฟในห้องโดยสารค่ะ Ambient Light ได้มากถึง สิบห้า สีเลยทีเดียวค่ะ ระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins Diamond Surround Sound System ที่มาพร้อมกับ Gesture Control ค่ะ ที่สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนช่องสัญญาณ ง่ายๆ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้ววาดไปบนอากาศเท่านี้เองค่ะ มีระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลังและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีระบบ Parking Assist ค่ะ Professional ที่สามารถจดจำที่จอดรถได้ถึง สิบ Memory สูงสุด หกร้อย เมตร และใน หนึ่ง Memory นะคะ สามารถจดจำได้สูงสุดถึง สองร้อย เมตรเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะวางโทรศัพท์นะคะ ไว้บริเวณคอนโซลทางด้านหน้ารถค่ะ เพื่อทำการชาร์จไฟแบบไร้สายค่ะ และจะมีที่วางแก้วทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบ Sport Steptronic ดีไซน์หัวเกียร์รูปแบบใหม่ Level Selector ตกแต่งด้วยผลึกแก้วคริสตัลทำให้ตัวรถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold ที่ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ และมีระบบ Integral Active Steering ระบบเลี้ยวสี่ล้อทำให้ตัวรถมีวงเลี้ยวที่แคบลง และระบบช่วงล่างแบบถุงลมทำให้สามารถที่จะปรับระดับความสูงของตัวรถจากภายในได้ค่ะ รวมทั้งมี My Mode ได้ถึง ห้า โหมดเลยทีเดียวค่ะ ชุดตกแต่งภายใน BMW Individual trim การตกแต่งภายในดีไซน์ M ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ถักด้วยวัสดุสีเงินแบบ M คอนโซลกลางสีดำเงาแบบ Piano Finish Black ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เพดานหลังคาภายในบุด้วยหนัง Alcantara สี Anthracite นะคะ และสามารถที่จะเปิดนะคะ ให้เห็น Panorama Glass Roof นะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะเปิดออกจากภายนอกรถได้นะคะ แต่จะมีไฟค่ะ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง สิบห้า สีเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณที่เท้าแขนทางตอนกลางขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทางด้านในด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน The New BMW M เจ็ดหกศูนย์ E xDrive โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ ถึงแม้จะมีราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า BMW เจ็ดห้าศูนย์ E xDrive M Sport ถึง สามแสน บาท แต่ก็มีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สาม หก สี่ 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 หรือว่า add ไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ P U I B M W แอดปุ้ย B M W นะคะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ได้ที่ แอท บี เอ็ม ดับเบิลยู ปุ้ยเจ้าหญิง BMW ค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่เจ้าหญิง BMW อมรเพรสติกเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย